Sit up ห้าหมื่น ครั้งใน สามสิบ นาที จะทำได้ไหม กล้ามเนื้อจะมาไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทำการวัดรอบเอวก่อนเนาะ ยี่สิบห้าครึ่งนะคะ อุ้ย สามสิบเอ็ดเลยนะท้องล่าง
ได้ไหมคะ
เออขาหนีบ
ใช่ใช่แบบ
ใช่ใช่จะว่าฟินก็ฟินนะ
เก่งๆแบบ
น้องสาวก็รู้สึกไปด้วยว่ารู้สึกกระชับ
อีกรอบหนึ่งนะ ธรรมดาไม่
เหมือนแบบมีอะไรแบบบีบรัดกระชับเราอยู่
แล้วโทรศัพท์พี่บอกว่าทำตลอดตั้งแต่คลอดมาเพราะว่าดู
ปกติเวลาหลังคลอดอ่ะ พยาบาลก็จะให้เราขมิบ ซึ่งเราจะต้องขมิบตรงน้องสาวไม่ใช่ตรงตุ๊ส บางคนก็ขมิบไม่เป็นนะคะ ก็จะไม่ได้ผลอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครขมิบไม่เป็นก็แนะนำเครื่องนี้เลย เพราะว่าตรงจุดมากๆ คือตอนนี้รู้สึกว่า ตรงน้องมากๆ อันนี้นะคะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะคะ แต่เทียบเท่ากับการขมิบ ห้าหมื่น ครั้งอะ คือปกติแบบเราขมิบวันละร้อยใช่ไหม อันนี้แบบครึ่งชั่วโมง ห้าหมื่น เวลาแบบปั๊มนมเสร็จหรืออะไรเงี้ยปวดหลังมาก บางทีแบบบางคืนนอนไม่ได้เลย ปวดหลังแบบทั้งคืนเลย ตรงหลังอยู่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมาถึงแบบด้านข้าง โอเค อันนี้เหมือนออกกำลังกายแบบหนักหน่วงจริง
สาย C หรือสาย
ว่ะ
B
ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนมาโฟกัสที่กล้ามท้องแล้วนะคะ
สาย B ค่ะโอเค สาย B
อืม คือว่าหลายคนนะคะ อาจจะเห็นว่าจอยออกกำลังกายตลอด แล้วก็เห็นร่องท้องจอยนะคะ แต่นั่นคือร่องบนค่ะ ร่องล่างไม่มี แล้วก็ข้างล่างคือนิ่มมาก เพราะว่าด้วยความที่ลูกสองแล้วเนาะ หย่อนมาก ออกกำลังกายขนาดไหนก็ไม่รู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อตรงท้องล่างมันจะกระชับขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมาลองใช้เครื่องค่ะ อุ๊ย ตอนนี้จอยรู้สึกถึงท้องล่างแล้วอะ เอาจริงๆป้าเวลาที่จอยออกกำลังกายจอยไม่เคยรู้สึกถึงท้องล่างเลยต่อให้จอยแบบท่าที่เน้นท้องล่างอะก็ไม่เคยรู้สึก แต่อันเนี้ย จอยรู้สึกแล้วว่าท้องล่างจอยยังอยู่
แบบว่าโอ๊ยดีใจแหละ
คอนแทคเออก็ดีแล้ว
อืมคือบอกพี่ชายเอาร้อยไปเลยค่ะ
เตะแล้วนะ วันนี้มาทำสวยอีกแล้วที่ เอส แอล ซี นะคะ วันนี้จะมาทำผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ โฮล่าแฮร์ การกระตุ้นค่ะ กระตุ้นรากผมนะคะ ให้แบบ เร่งขึ้นมาสิจ๊ะ <laughs> ขึ้นใหม่เร็วๆนะ ลูก โอ๊ยตายแล้ว มารอบที่สองนะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ เราจะมีกล้ามเนื้อกันค่ะ แล้วก็มากระชับช่องคลอดด้วยนะคะ อย่างกับมาโรงแรม มาบริเวณหน้าท้องล่างแล้วจ้า วันนี้นะคะมาทำเทสลานะคะ ครั้งที่สามแล้ว อยู่ที่ห้องน้ำที่ เอส แอล ซี คือแบบอลังการมาก จะมาอัปเดตให้ดู ท้องล่างก็คือเริ่มบางแล้วนะ เริ่มยุบแล้ว นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ จริงๆแบบรู้สึกว่าท้องแบบท้องล่างกระชับตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วนะ แต่ตัวนี้คือแบบบอกก่อนว่า เอ่อ ระหว่างที่จอยทำเนี่ย จอยก็มีการคุมอาหารด้านอื่นไปด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยในการแบบลดไขมันขนาดนั้น เราต้องแบบเรื่องคุมอาหารด้วย ตัวนี้จะช่วยแบบสร้างกล้ามเนื้อ แล้วพอเรามีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อก็จะช่วยในระบบการเผาผลาญไขมัน ซึ่งตัวนี้คือ work มากสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาออกกำลังกายจะไม่รู้สึกถึงท้องล่างเลย แต่เดี๋ยวนี้คือเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถเกร็งท้องล่างได้ โอ้ ปกติไม่เคยเลย อันนี้คือแบบรู้สึกแบบเฮ้ยเครื่องนี้เห็นผลตรงนี้มากๆ ค่ะวันนี้ลองนะคะ ขาใน
อืม
ลดยากมาก ก็เลยแบบให้พี่เขาลองขาในแล้วคือแบบโดนมากจริงๆ
อืม
รู้สึกถึงกล้ามเนื้อขาใน
ท่าก็จะแบบ
ใช่ก็จะติดเรทนิดนึง
<chuckles> ติดนิดนึง
เดี๋ยวขึ้นว่า สิบแปด บวกให้
สิบแปดบวก <chuckles>
ตึกๆเลย ขากระตุกเลย ตอนนี้นะคะก็มาทำเทสลามากับหนุ่มน้อยทำเทสลาเหมือนเดิมนะคะ ก็กระตุ้นกล้ามท้องนะคะ เขาจะมีหัวแบบนี้นะคะ เราเลือกได้เลยว่าเราจะโฟกัสตรงจุดไหนนะคะ อยากจะให้กล้ามเนื้อขึ้นตรงไหนก็โฟกัสตรงนั้นเลย ตึ้งๆๆเลยนะคะ
ทำไมวันนี้ทำมาด้วย
ดูซีรีส์ไป กระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องไปนะคะ
ผลลัพธ์จากการทำเทสลาไปได้ ห้า ครั้งแล้วนะคะ บวกกับการคุมอาหารและออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจมากนะคะ จะให้ดู before after เลย พุงล่างย้วยๆหายไปแล้วค่ะ ใครสนใจก็ลองไปทำกันดูนะ